ESSO Channel
สวัสดีครับอยู่กับผม ESSO Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีข่าวมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามชมได้เลยครับล่าสุดนะครับทางแฟนเพจดัง Drama Addict นะครับผมได้ ลงข้อความนะครับผมผ่านแฟนเพจ Facebook นะครับว่ามีผู้เสียหายเนี่ยแจ้งมาว่ามี Account ใน Twitter นะครับอ้างว่ารับจอง Pre-order อัลบั้มชุดใหม่ของ Lisa ก็คือLALISAนั่นเองนะครับคนที่ไป Pre-order เนี่ยมีหลายร้อยชิ้นเลยนะครับผมยอดรวมเนี่ยน่าจะหลายแสนบาทนะครับแล้ว Account ดังกล่าวเนี่ยก็สารภาพในไลน์ดังต่อไปนี้ครับผมเราขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเราได้มีการนำเงินบางส่วนเนี่ยไปจ่ายดอกเงินกู้นอกระบบตอนแรกคิดว่าจะหมุนทันขอโทษที่ทำให้เสียความรู้สึกด้วยค่ะจะรีบหาเงินมาคืนให้ไวที่สุดส่วนของที่มีถึงไทยแล้วทางเราจะให้ร้านส่งไปที่อยู่ลูกค้าโดยตรงนะคะอันนี้ฟอร์มสำหรับคืนเงินค่ะ นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อความจากทาง Account Twitter นะครับที่เป็นมิจฉาชีพนะครับผม แล้วก็ ทางเพจ Drama Addict นะครับผมก็ได้มีการแนะนำให้ผู้เสียหายเนี่ยรวมตัวกันไปแจ้งความที่บก.ปอท.นะครับหรือว่ากองปราบโดยเอาหลักฐานเป็นแชทแล้วก็สลิปการโอนเงินเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับแนะนำว่าให้รีบไปครับถ้าไวตำรวจแล้วก็ทางธนาคารเนี่ยจะอายัดบัญชีและจะสามารถดึงเงินกลับมาได้บ้างนั่นเองครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสกรณีตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราจะซื้อของออนไลน์อะไรเงี้ยเราต้องดูดีๆนะครับผมว่า Account Twitter นี้หรือว่า Facebook นี้ LINE นี้เนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามิจฉาชีพในประเทศไทยเนี่ยก็เยอะพอสมควรเลยนะครับผม และที่สำคัญเอาชื่อเสียงของลิซ่าของเราเนี่ยมาหากินแบบนี้ผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมเพราะว่ามันทำให้คนอื่นเนี่ยมองมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนั่นเองนะครับนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เสียหายนะครับผมถึงแม้จะเป็นเงินหลักร้อยหลักพันเนี่ยแต่พอรวมกันหลายๆร้อยคนเนี่ยก็เป็นเงินหลักแสนบาทนั่นเองนะครับผมดำเนินการนะครับผมเอาคนผิดมาดำเนินคดีให้ได้นั่นเองนะครับเรามาฟังความคิดเห็นนะครับผมจากชาวเน็ตดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับความคิดเห็นที่1นะครับเขาบอกว่าสารภาพผิดขอโทษโอนเงินคืนแต่ตอนไหนไม่รู้นะแฮะหากินง่ายเนาะมึงอ่ะพอถูกจับอ้างลูกป่วยผัวรถชนแม่เข้า ICU พ่อนอนติดเตียงบลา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 ใช่ครับผมมาที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าคุกสิครับรออะไร นะครับผม มาที่ความคิดเห็นที่3นะครับเขาบอกว่าเห็นในทวิตโดนกันเยอะมากกรณีแบบนี้ล่าสุดที่เจอพาตกใจคือเด็กแค่อายุ 10 ถึง 11 ขวบหลอกเงินคนในทวิตไปเป็นแสนแถมมีคนลากมาแฉว่า ผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังใช้ชีวิตหรูถ่ายภาพคือ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดแต่ไม่ยอมคืนเงินตำรวจก็ไม่รับแจ้งความเพราะว่าเด็กเนี่ยอายุน้อยเกินเราอ่านแล้วก็ตกใจนะยอมรับอายุแค่นี้ยังขนาดนี้แล้วโตมาจะเป็นคนแบบไหนเนี่ย ใช่นะครับผมมันก็เป็นการสะท้อนสังคมไทยนะครับว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเรียนรู้ไวนะครับแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่ที่ไม่ให้คำแนะนำที่ถูกต้องนั่นเองนะครับซึ่งเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องให้คำแนะนำของเด็กในทางที่ดีนะครับผมว่าอันไหนควรไม่ควรนะครับผมและสิ่งไหนที่มันดีเนี่ยเราต้องส่งเสริมกันด้วยนะครับผมไม่ควรส่งเสริมในสิ่งที่ผิดนะครับผมเพราะว่าโตไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพนะครับผมสังคมไทยเราเนี่ยก็จะไม่น่าอยู่นั่นเองนะครับมาที่ความเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าฟอร์มคืนเงินทำฟอร์มว่าจะคืนเงินครับ เสียเวลากรอกแจ้งความไปก่อนเถอะถ้ามันไม่มีเงินตอนนี้ในอนาคตมันก็ไม่มีหรอกลูกเล่นแรกคือถ่วงเวลาขายความหวังให้เหยื่อเบื่อหน่ายฝ่อไปเองจนเกิดความคิดว่าเงินแค่นี้ยกให้ก็ได้ ใช่เหมือนกันครับผมเหมือนมีกรณีหนึ่งนะครับที่เป็น ร้านให้ผ่อน iPhone นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะเพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยหลายล้านบาทเลยนะครับผมไปแจ้งความเนี่ยเขาก็มีการให้กรอกแบบฟอร์มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยก็ยังไม่มีคนได้เงินคืนเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นเคสกรณีคล้ายๆกันนั่นเองนะครับมาที่ความคิดเห็นต่อไปกันแล้วกันนะครับเขาบอกว่า แต่คนตั้งใจขายกลับโดนปิดกั้นพวกโจรขายดีดี ใช่ครับผมใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับที่สุจริตเนี่ยเราก็ต้องชื่นชมนะครับผมว่าเขาทำมาหากินอย่างซื่อตรงนะครับผมซื่อสัตย์กับลูกค้าก็ขอให้เราเนี่ยไปอุดหนุนเขาดีกว่านะครับผม นะแล้วก็ก่อนจะซื้อขายเนี่ยก็ต้องมีการขอดูรีวิวก่อนนะครับผมมีการขอรีวิวนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับเพื่อเป็นการยืนยันในความมั่นใจในการซื้อขายกันนั่นเองครับผมมาที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ของLisaนะด้อมที่โดนเนี่ยมี aespa กับ HOB ด้วย ใช่ครับผมซึ่งก็น่าจะโดนกันหลายด้อมเลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายด้วยนะครับมาที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่ายังมีแฟนคลับวงอื่นอีกที่ pre-order แล้วโดนแบบนี้ไม่เห็นมีใครไปจัดการเลยโกงตั้งแต่ม.ต้นยันม.ปลายโกงเป็นล้านไม่เห็นตำรวจจะช่วยได้งงมากอยากให้เป็นข่าวแบบอัลบั้มLisaบ้างค่ะไม่ว่าจะเป็นด้อมไหนหรือว่า ซื้อขายยังไงเนี่ยโดนโกงเนี่ยเราก็อยากจะให้ผู้เสียหายเนี่ยได้เงินคืนทุกคนนะครับผมมาที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าฟอร์มจริงไม่ใช่แบบฟอร์มเงินคืนนะแบบนี้เรียกว่าฟอร์มจะคืนแต่ไม่คืนแน่ๆจ้า มาที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าทำไมต้องไปรวมกันสั่งกับคนกลาง สั่งจากเว็บโดยตรงเช่น Amazon แพงกว่ากันนิดเดียว แต่ความเสี่ยงโดนโกงไม่มี มาที่ความเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าด้อมอนิเมะมียอด 2.5 ล้านบวกบวกจ้ะ แม่ค้าหายเข้ากลีบเมฆไปเลย อันนี้ก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะเหมือนกันนะครับ 2.5 ล้านเนี่ยก็คือ พวกมิจฉาชีพเนี่ยต้องจับเข้าคุกให้หมดเลยนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของชาวเน็ตนะครับที่เขาได้มีการมาแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับ คนที่โกงอัลบั้มLALISAของ Lisa Blackpink นั่นเองนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายทุกคนด้วยนะครับผมว่าขอให้ได้เงินกลับคืนมาเร็วๆนะครับผมถ้าไม่ได้เงินกลับคืนมาเนี่ยก็ขอให้จับมิจฉาชีพคนนั้นเนี่ยเข้าคุกดำเนินคดีให้ได้ไวที่สุดนั่นเองนะครับผมก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยทำอะไรคิดถึงคนที่เขาแบบเสียหายมากกว่านะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ จะซื้อจะขายกันก็ต้องดูดีๆนะครับผมดูว่าทางร้านเนี่ยมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะครับ ใครมีข้อมูลอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ ESSO Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย
ESSO Channel.